รดาแม่ทัพนายกองเนี่ยประสานเสียงเลย บอกว่ากรณีที่บอกว่าจะไปเปิดด่านเนี่ยคิดให้ดีนะ
ครับ
คิดให้ดีนะ นะครับและก็มีคนหลายคนก็บอกว่าเนี่ยฮะโดยเฉพาะคนในพื้นที่บอกว่าเปิดได้ยังไงเพราะว่าเนี่ยยังไม่มั่นใจเขมรเลยจะเปิดได้ยังไง เราเริ่มต้นกันที่พลเอกมนัสจันดีเมื่อวานนี้เสนาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยพร้อมกับคณะเมื่อวานนี้ได้เดินทางลงพื้นที่ไปที่ภูมะเขืออำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อติดตามความคืบหน้าสถานการณ์และก็หน่วยทหารในพื้นที่ก็ให้การต้อนรับเมื่อวานนี้ซึ่งก็ยังมีพลตรีวันชนะสวัสดีหรือเสเบิร์ตก็เดินทางไปด้วยเมื่อวานนี้ พลเอกมนัสเนี่ยได้นั่งสนทนากับทหารที่ไปร่วมคณะ ก็ประกอบด้วยรองผู้บังคับการกองกำลังสุรนารีนะครับผู้บังคับการหน่วยบนยอดภูมะเขือเมื่อวานนี้เนี่ยในสภาพนี้ภาพนี้เป็นภาพข้างบนเลยนะอยู่ที่กันทรลักษณ์เนี่ยโอกาสที่ไปตรวจการสร้างถนนและก็การติดตั้งกล้องวงจรปิด พลเอกมนัสนี่บอกว่าเขมรเป็นฝ่ายเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์มาก่อน ขอย้ำว่าไทยไม่เคยรุกรานเขมร หากเขมรต้องการแสดงความจริงใจก็ต้องถอนกำลังกลับ ควรยืนอยู่บนกติกาที่ตกลงร่วมกันได้ เพื่อมุ่งสู่การสร้างสันติภาพอย่างยั่งยืน ถ้าเขมรไม่ถอนกำลังกลับ ก็ไม่ควรพูดเรื่องการเปิดด่าน ไม่มีประโยชน์เพราะไม่แสดงความจริงใจต่อกันเอาฟังเสียงเสนาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยพลเอกมนัสจันดีครับ
เอกสารเราเราหวังว่า เจ บี ซี จริงๆนะเราหวังว่า เจ บี ซี เขาจะปฏิบัติตามนั้นนะแล้วก็ ไม่อยากจะให้มันเป็นแค่
พิธีกรรมนะครับ
เอกสารแล้วก็เซ็นออกมาแล้วก็เป็นแค่ข้อความ
เราดูเงื่อนไขไหมว่า
เสร็จแล้วไม่ได้ไม่ได้ทำตามนั้นเลย
ถามว่าจะถอนกำลังถอนอาวุธยิงสนั่นแล้วใครจะดูใครจะรู้ว่าใครถอนใครใครไม่ถอน
นะครับ เขมรเป็นคนเคลื่อนย้ายอาวุธมาก่อนเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะแสดงความจริงใจแล้วเราไม่เคยลุกลานนะ ถอนกลับก็แค่นั้นแหละก็ก็คุยกันรู้เรื่องก็แสดงความจริงใจด้วยการถอนกำลังกลับเราให้คำมั่นว่าเราเราไม่ไป ไล่ติดตามมันหรอกเราไม่ได้ไปลุกไปอะไรหรอก นะก็แค่มันถอนกำลังกลับก็แค่นั้นก็ทุกทุกอย่างก็จะอยู่ด้วยความสงบ ก็แค่นั้น แต่ถ้ามันไม่ถอนกำลังกลับก็อย่างอื่นก็ไม่ควรจะมาพูดกันเปิดด่านปิดด่านอะไรไม่ไม่มีประโยชน์ถ้ามันไม่แสดงความจริงใจต่อกัน คือมันก็รู้
มีช่วงหนึ่งพลเอกมนัสนี่กล่าวว่าผมได้ไปตรวจเยี่ยมกำลังพลที่เหยียบระเบิดแล้วขาขาดรู้สึกเศร้าใจมากตั้งแต่เกิดการปะทะกัน หลังการปะทะหกขาไปแล้วจะต้องไม่มีขาที่เจ็ดที่สูญเสีย กัมพูชานะฮะถ้ามีขาที่เจ็ดตามแนวพื้นที่ชายแดนนะฮะที่เราสูญเสียเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าใครเป็นคนวาง คุณจะปฏิเสธอย่างไร คุณปฏิเสธได้แต่เรารู้ว่าใครวางหน่วยทหารในพื้นที่เรารู้หมด รู้ว่าคุณเนี่ยตั้งอยู่ตรงไหนผบ.หน่วยคุณชื่ออะไร ทั้งหน่วยดำเนินการกลยุทธ์และทหารช่างที่มาวาง พี เอ็ม เอ็น สอง เพราะฉะนั้นถ้ามีขาที่เจ็ดเป็นความชอบธรรมที่เราจะยิงกระสุนใหญ่นะครับไปที่พิกัดที่คุณอยู่ ที่หน่วยคุณอยู่ ผมเศร้าใจมากโดยเฉพาะน้องที่เหยียบกับระเบิดมาต้องตัดขาทิ้งขอร้องให้เลิกอย่าทำอย่างนี้ถ้าอยากจะรบกันก็ประกาศมาตรงๆอยากจะรบกันก็ฝากไว้นี่นะฮะนี่บอกเลยนะมาแหวงอย่ามาแหวงกัดแบบนี้ถ้าอยากรบบอกมาตรงๆพลเอกมนัสที่บอกแบบนี้ อีกมุมหนึ่งเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ที่ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาอยู่ที่จังหวัดยะลา พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่สองพร้อมกับคณะเหล่าทหารจากกองทัพได้เดินทางไปบรรยายพิเศษโดยมีคณะผู้บริหารบุคลากรนักศึกษาแล้วก็ประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมรับฟังมากกว่า สองพัน คนบรรยากาศในงานเมื่อวานนี้ที่ยะลาเป็นไปอย่างคึกคักโดยเฉพาะช่วงท้ายนักศึกษาเนี่ยขอถ่ายภาพเซลฟี่กับแม่ทัพกุ้งกันอย่างคับคั่งเลยนะครับทีนี้หลังจากการบรรยายเสร็จเนี่ยนะแม่ทัพภาคที่สองเนี่ยนะครับก็ได้บรรยายมีนักศึกษาที่ถามนะฮะมีนักศึกษาที่ถามมีช่วงหนึ่งนะฮะแล้วก็มีการสอบถามขอความคิดเห็นเรื่องข้อตกลงระหว่างคณะกรรมการชายแดนไทยไทยกับกัมพูชาหรือ จี บี ซี ที่พิจารณาว่าว่าอยากจะให้มีการเปิดด่านชายแดนเรื่องนี้พลโทบุญสินนี่กล่าวว่าเป็นคำถามที่คนไทยอยากจะทราบ ผมนี่มองว่าคนไทยทำไมต้องมาเถียงกันเรื่องการเปิดปิดด่านเพราะเรื่องนี้สำคัญการเปิดปิดด่านส่งผลต่อเศรษฐกิจของเขมร เพราะทรัพยากรสินค้าส่วนใหญ่มาจากประเทศไทย การปิดด่านทำให้คนไทยไม่สามารถไปเล่นการพนันได้ ทำให้คนข้ามไปเป็นสแกมเมอร์ไม่ได้ต้องยอมรับว่าคนไทยบางส่วนข้ามไปเขมรเพื่อไปทำหน้าที่หลอกลวงทางโซเชียลมีเดียกับคนไทยด้วยกัน แม่ทัพภาคที่สองยังบอกดีว่า ฝั่งนั้นมีทั้งบ่อนคาสิโน และที่หลอกลวงโซเชียลมีเดียตลอดแนวชายแดนสินค้าบางส่วนเช่นปูนซีเมนต์น้ำมันที่เราส่งไปจากฝั่งไทยก็จะกลับมาทำร้ายทหารไทย การทำให้เขาไม่เดือดร้อนรบกับประเทศไทยก็อยู่ได้เพราะเขามีกินมีตลอดนี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องปิดด่านมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งพูดว่าผลประโยชน์ของชาติต้องมาก่อนประโยชน์ส่วนตน พี่น้องที่ค้าขายกระทบก็ต้องยอมรับกันว่ากระทบแต่พี่น้องที่ค้าขายบางคนก็ให้สัมภาษณ์ว่าบางท่านยอมให้ปิดด่านขอให้ประเทศไทยรบชนะเท่านั้น การเปิดด่านทำให้เขาเข้มแข็งน้ำมันและก็ปูนซีเมนต์รวมถึงเครื่องอุปโภคบริโภคก็จะเข้าไปนะที่เข้าไปก็มาจากประเทศไทยทั้งนั้นและของเหล่านี้ก็จะมาส่งผลส่งผลทำร้ายทหารไทยทำร้ายคนไทยในประเทศนะครับจากการเปิดบ่อนเนี่ยนะครับหลายคนเนี่ยเป็นคนไทยหมดเนื้อหมดตัวเป็นหนี้เป็นสินอันนี้มาจากเรื่องการเปิดด่านจึงไม่ทราบว่าเป็นประโยชน์ของใครนี่แม่ทัพภาคที่สองก็ทิ้งท้ายด้วยคำถามแบบนี้ แม่ทัพจึงบอกเสมอว่าคิดให้ดีเรื่องการเปิดด่านขอให้พวกเราติดตามข้อมูลข่าวสารรัฐบาลอาจจะมีเหตุผลของเขาต้องฟังว่าเป็นอย่างไรต้องให้เรามีการสติในการรับรู้ข่าวสารและช่วยกันดูแลประเทศไทยของเราหนึ่งเสียงรวมกันก็เป็นหลายเสียงนี่คือความเห็นของผมนี่แม่ทัพภาคที่สองนี่บอกแบบนี้เอาฟังเสียงหน่อย
การเปิดปิดด่านก็ต้องดูนโยบายของรัฐบาลด้วยว่าว่าเหตุผลของท่านคืออะไร ครับ ผมว่ามันทุกอย่างมันอยู่ที่ผลประโยชน์ของชาติด้วย เราต้องไปฟังเหตุผลของของทางผู้มีอำนาจในการตัดสินใจ ว่าเขามีเหตุผลอย่างไร ก็ก็ต้องเฝ้าระวังครับ ต้องดูว่าความความจริงใจที่เขามีจริงใจหรือไม่ ต้องดูพฤติกรรมด้วยฮะถ้าไม่จริงใจแล้วก็ก็ยังไม่เปิดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของรัฐบาลประชาชน
สองนี่ยันเลยนะครับบอกว่าเนี่ยปูนซีเมนต์นะครับน้ำมันสินค้าอุปโภคบริโภคที่ไปจากฝั่งไทยการเปิดด่านเนี่ยมันก็จะย้อนกลับมามาทำร้ายทหารไทยท่านพูดให้คิดแบบนี้
ประชาชน
ไปต่อที่บริเวณทางเข้าบ้านหนองจานนะฮะเมื่อวานนี้นะครับอยู่ที่สระแก้วนะครับก็จะมีประชาชนไปรวมตัวกันนะและก็จังหวัดอื่นๆเนี่ยก็ไปเหมือนกันนะครับมีชาวบ้านหนองจานเมื่อวานนี้ทำป้ายคัดค้านผลการประชุม จี บี ซี นะครับที่บอกว่าจะให้มีการเปิดด่านด้านจังหวัดจันทบุรีและก็จังหวัดตราดไปตะโกนร้องบอกว่าไม่เปิดด่านไม่เปิดด่านหากมีการเปิดด่านจะไปรวมตัวที่จุดเปิดทันทีอ้าวฟังเสียงบรรยากาศชาวบ้านประท้วง
ถ้าเกิดมีการเปิดด่าน
เราคัดค้าน การเปิด ไม่เปิดด่าน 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 ไม่เปิดด่านปิดด่านถาวรจนกว่าจะได้แผ่นดินไทยคืนมา ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ไทยของ
ชาวบ้านบางรายให้ข้อมูลบอกว่าการเปิดด่านเนี่ยตอนนี้ควรจะเอาพื้นที่อธิปไตยไทยคืนให้ได้เสียก่อนถึงจะมีการเปิดด่านแต่ถ้าจะเปิดด่านจริงๆรัฐบาลควรจะมีข้อเสนอให้กัมพูชาชดใช้ค่าเสียหายที่มีการยิงกระสุนปืนใหญ่ใส่โรงพยาบาลใส่โรงเรียนนะครับใส่ปั๊มน้ำมันทำให้ประชาชนชาวบ้านเสียชีวิตซึ่งขณะนี้ครอบครัวของน้องน้ำโขงเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการเยียวยาเลยหากจะเปิดด่านต้องเยียวยาผู้เสียชีวิตก่อนนะครับทั้งพลเรือนและก็ทหารด้วย ผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปที่บ้านเขาโต๊ะตำบลบักใดพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ซึ่งอยู่ห่างจากปราสาทตาควายเพียงสามกิโลเพื่อไปพูดคุยกับชาวบ้านเกี่ยวกับการประเด็นการเปิดปิดด่านที่ว่านี้นะครับนายสมพล อายุหกสิบเอ็ดปีชาวบ้านในพื้นที่ระบุว่าไม่เห็นด้วยกับแนวคิดการเปิดพรมแดนในช่วงเวลานี้เพราะชาวบ้านยังรู้สึกว่านะครับไม่มีความมั่นคง
อ่าโล่งใจ
ไม่วางใจต่อสถานการณ์ชายแดน
ตอนนี้เรารู้สึก โล่งใจหรือโล่งไม่โล่งใจที่ว่าเขาจะเปิดด่านครับ
อยากจะให้ปิดด่านไปนานๆอีกประมาณสัก สี่ห้า ปีหรือปิดถาวรไปเลยก็ได้นะฮะตอนนี้ปราสาทตาควายฝ่ายฝ่ายเทาฝ่ายไทยเราเองก็ยังไม่สามารถยึดคืนกลับมาได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะเปิดไปทำไม นายสมพลยังบอกอีกว่าปราสาทตาควายเป็นแผ่นดินของไทยไม่ใช่ของเขมรสักวันหนึ่งฝ่ายไทยจะเข้ายึดคืนได้ทั้งหมดทั้งนี้นายสมพลได้พูดภาษาเขมรต้องการฝากข้อความไปถึงชาวเขมรว่าปราสาทตาควายเป็นของคนไทยไม่ใช่ของเขมร
ถ้าถ้าเปิดพรมแดนก็ยังว่า
ไอ้พวกเขมรเนี่ยมันอ่านภาษาตัวเองไม่ออกอย่าเข้าใจว่าเป็นประเทศของตัวเองนะฮะเป็นคนสร้างปราสาทนี้เรามาทั้งหมดเป็นของไทยอ้าวฟังดูภาษาเขมรนะ
ไม่ไม่อยากให้เปิด ก็เห็น ก็ถ้าถ้าเปิดพรมแดนก็ยังว่าไม่ไม่อยากให้เปิด ก็ประมาณสี่ห้าปีก่อนค่อยค่อยเปิด เพราะว่า ตอนนี้ก็ยัง ยังมันไส้อยู่ <laughs> ยังถ้าถ้ามีการเปิดพรมแดนผมว่าปิดถาวรไปเลย เพราะว่ามันไส้มาก มันไส้เขมร
มันมันไส้ยังไง
มันไส้เพราะว่ามันพูดไม่จริง ทางปราสาทตะควายนะครับ
อืม
ก็ยังยังอยู่ในมือของเขา
อืม
ก็ คิดคิดว่า สักสักวันหนึ่งเราเราต้องยึดเอาคืนน่ะ ปราสาทตะควายเป็นของไทย เกิดระบอซีม มันเมนระบอเขมร เขมรวีวีวีอ่านตู้หนังสือในคอมวีมันเต้า เอบี
อืม
ซี อะไรน่ะ
อืม
บองก็ใหญ่ภาษาเขมรบานไปถูกกัมพูชาเนาะนี่เห็นไหมใหญ่ภาษาเขมรบานนะบอง ทีนี้อ้าวมาดูหน่อยว่าเขาบอกว่าเนี่ยกองทัพภาคที่สองเมื่อวานนี้ก็รายงาน บอกว่าเมื่อวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมาเวลาบ่ายสองครึ่งกองร้อยอาวุธเบาที่หนึ่งกองพันทหารราบที่ยี่สิบเจ็ด ไปพบทหารกัมพูชาเนี่ยทำละเมิดข้อตกลงการหยุดยิงโดยไปตรวจพบทุ่นระเบิดไม่ทราบชนิดคล้ายๆกับ เอ็ม ดี แปดสิบสอง บี สี่ลูกบริเวณพื้นที่ช่องติ๊กเบาะอยู่ทางทิศตะวันตกของปราสาทตาควาย คาดว่าน่าจะมีอีกลูกหนึ่งนะครับอยู่ในพื้นที่นี่ก็แสดงว่านะครับเนี่ย การข้อตกลงต่างๆเนี่ยมันก็เชื่อไม่ได้เช่นเดียวกัน ทีนี้เมื่อมีประเด็นการข้อเสนอการเปิดด่านเนี่ยนะปรากฏว่าทางพรรครัฐบาลเองนะครับพรรคภูมิใจไทยเมื่อวานนี้คือกลับตัวนี่แทบไม่ทันนะ นะครับกลับตัวแทบไม่ทันจะต้องส่งโฆษกนี่มาแถลงเลย นายสิริพงษ์อังสกุลเกียรติอังคสกุลเกียรตินะครับรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้กล่าวถึงการเจรจาของคณะกรรมการ จี บี ซี ที่มีประเด็นการเปิดด่านด้านจังหวัดจันทบุรีและก็ตราดนะครับโดยบอกว่าให้สินค้าจากประเทศที่สามเนี่ยผ่านไทยเข้าไปกัมพูชาบอกว่าการเจรจาครั้งนี้เป็นไปตามกรอบการเจรจาและอยู่ในความรับผิดชอบของรัฐบาลรักษาการยังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่ขณะนี้รัฐบาลใหม่ที่นำโดยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรียังไม่ได้เข้าปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากยังไม่ได้เข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณและแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแต่ได้แจ้งให้ชี้แจงให้กับประชาชนได้ทราบว่าถ้าประชาชนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยในการเปิดด่านก็พร้อมที่จะพิจารณาทบทวนทันทีเมื่อรัฐบาลใหม่เข้ามา ปฏิบัติหน้าที่นายสิริพงษ์ยังกล่าวอีกว่าแนวคิดการแก้ไข นะครับปัญหาข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชาของนายอนุทินและก็พรรคภูมิใจไทยจะคำนึงถึงผลประโยชน์ของคนไทยและก็ประเทศไทยเป็นสำคัญไม่ได้คำนึงถึงประโยชน์ของประเทศที่สามที่มากดดันเราแต่อย่างแต่อย่างใดยืนยันว่าการแก้ไขปัญหาไทยกัมพูชาเราต้องไม่เสียประโยชน์และต้องสร้างสันติภาพให้เกิดขึ้นตามนโยบายของนายกที่ต้องใช้แนวทางสันติวิธีและไม่ยอมเสียดินแดนแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวตามที่นายกรัฐมนตรีได้ได้พูดก่อนหน้านี้อย่างแน่นอนครับ
อืม